สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านสู่ทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ กับผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมของใหม่ บอกได้เลยว่า สวยกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะครับ งามแฮงครับพี่น้องครับคันนี้นะครับ สวยมาก ลองมาเบิ่งของใหม่ๆนำเพิ่นจักเทื่อนะครับ สวยๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ งามแฮงพี่น้อง รถคันนี้งามแฮงนะครับ สวยถึงสวยมากเลย น้องป้ายแดงอ่ะพี่น้อง น้องป้ายแดงเลยนะครับ เป็นฮีโน่ FC 9J นะครับ โดมิเนเตอร์ 500 ยูโร 3 รถตัวนี้จดทะเบียนปี 62 นะครับ จดทะเบียนปี 62 150 แรงครับ ฟังก์ชันครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยแหละนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลย บ่ว่าสิเป็นเบรกเทฟฟี่นะครับ เฟืองท้ายใหญ่ กระบอกดำใหญ่นะครับ เบาะลม ยางใหม่ 6 เส้น เครื่อง 150 แรง โบ เอ้ย เครื่อง 150 แรงนะครับ เบาะกะลม นิ่มๆ เลยนะครับ งามแฮงรถคันนี้ ผมขับมาจากเชียงใหม่เพิ่งถึงมื้อคืนนี่นะครับ ขับมาจากเชียงใหม่ถึงมื้อคืนนี่ สวยถึงสวยมากนะครับ สวยถึงสวยมาก บ่มีหม่องที่อธิบายเลยพี่น้อง งามแฮงนะครับ ขับมาเองกับมือ รถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับ 1,30,000 บาทครับ ยอดจัดไฟแนนซ์นะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 600,000ถึง900,000นะครับยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ที่600,000ถึง900,000ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับว่ามันสีงามสีไม่สีสวยซ้ำคือจังสร้างนึกบอกว่านะครับมาเข้าไปเบิ่งกันครับ มา เข้าไปเบิ่งโดยร่วมกันนะครับ ผมก็ว่ามัน เป๊ะคักอยู่ละรถคันนี้นะครับเป๊ะคักอยู่รถราคาหอดเป็นล้านนะครับรถราคาหอดเป็นล้านกะ การบ่เป๊ะกะจักสีว่าจังได นะครับ ใสจิ๊บ ใสถึงใสมากนะครับหัวว่าได้เห็ดสี มึงขัด สีบางๆเลยนะครับ ชุดแต่งครบ นึงพี่น้อง ว่ามันจอดอยู่ศูนย์กับว่าป่านรถนะครับ สวยมากว่ามันจอดอยู่ศูนย์กับว่าป่าน สะออนหลายพี่น้องเลย สะออนแห้ง สวยใสทุกจุดนะครับนี่สภาพภายในสวยใสสะอาดมาก เนี่ย พี่น้อง รถมือเดียวป้ายแดง รถมือเดียวป้ายแดงเลย เพจเผือดอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่ เพจบอกกันยังอยู่บดนะครับอยู่หมดทุกจุดเพจ ซ้ำป้ายแดงคุณละนะครับ เบาะเป็นเบาะลมนี่พี่น้อง คุณ เบาะเป็นเบาะลมนะครับเบาะเป็นเบาะลม ดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์อยู่ที่110,000 กิโลนะครับ110,000 กิโลแอร์หนาวเลยล่ะนะครับแอร์หนาวเลย ดูครับ เพจอยู่ครบทุกจุดหายห่วงนะครับเพจอยู่ครบทุกจุดเลย หายห่วง รถไม่กับว่าปาน ว่าเป็นรถไม่กับว่าปานนะครับ สวยมาก สวยถึงสวยมากเดี๋ยวยกดำเลยก็แล้วกัน คุณจีจะเบิ่งไปเทียเดียวเลย ยกดำเลยนะครับ สวยมาก เป็นดำไฟนะครับ นี่ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับระบบเบรกทิฟฟี่ อยู่ครบหมดแล้วพี่น้อง จักสีท้ายสาธยายว่าจังไดนะครับรถ ป้ายแดงครับว่านี่ กระบอกดำนะครับเป็นกระบอกดำของสามมิตรนะครับเป็นกระบอกดำของสามมิตรแกนใหญ่6 ตันนะครับ บ่หูแนวสีสาธยาย สวยมาก นะครับสวยมากสวยมาก ลดราคาหอดเป็นล้านเนาะ นี่เป็นกระบอกดำ ของสามมิตรนะครับนี่ เป็นกระบอกดำของสามมิตรแกนใหญ่6 ตันนะครับ รถไม่เคยโดนเคยชนนะครับ สวยๆมือเดียวป้ายแดงเลย เดี๋ยวขออนุญาตยกหัวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตยกหัวแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตยกหัวแป๊บหนึ่ง นะมาต่อในส่วนของเครื่อง ตรงนี้คำที่อธิบายพี่น้องเบิ่งรถครับ ขับมาเมื่อคืนนี่ ผมว่ามันจอดสองเทียนะครับสามเทียอยู่ดอก ครับจากเชียงใหม่สาวเดียวมาเลยนะครับ พวกสีพวกหยังอยู่ตามหัวน็อตยังอยู่นะพี่น้อง ยังอยู่ครบหมดนะครับ พวกสีตามหัวน็อต น้องป้ายแดงนะครับน้องป้ายแดง สภาพสวยมากพวกสีพวกยังอยู่เครื่องนี่ครบหมดนะครับ ผ้ากันความร้อนก็ยังอยู่ครบแน่นๆ ขัดสมขัดซี่ ไม่มีแนวตินะครับ ไม่มีที่ติ ชุดแต่งกับใส่มาครบแล้วนะครับ เครื่องกับฮอดปานนี้ละพี่น้อง เครื่องแห่งปานเดือนหาขับมาว่าเป็นรถใหม่นะครับ ไร้ที่ติครับทุกท่านครับ ไร้ที่ติครับทุกท่านครับ รถราคาฮอดล้านกว่าเนาะ จักสิว่าจังไดล่ะ คันมีหม่องติก็ได้ น้องป้ายแดงชัดๆ นี่นะครับ นี่คือรายละเอียดโดยรวมนะครับ ของ Hino FC 9J Dominator 500 Euro 3 นะครับ 150 แรง ปี 62 ครับ 1,030,000 บาทนะครับ 130,000 บาท ยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 600,000 ถึง 900,000 บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านลูกค้านะครับ ท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาไปใช้งานอยู่กะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 นะครับ 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับไอดีไลน์ของผมนะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ นั่นเนี่ยนะครับ กดติดตามให้ด้วย ช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ ช่องทางเพจอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับ ช่องทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่กันแล้วกัน นั่นอีกคันหนึ่งกำลังเข้ามานะครับ อ้ายเพิ่นขับมาเพิ่งถึงเลย เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาจังมาเบิ่งคันนี้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ